สวัสดีครับทุกๆท่าน ผมอาจารย์ปริญ TOEIC นะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิดีโอนะครับ ผมแนะนำรายละเอียดข้อสอบ TOEIC นะครับ อาจารย์เชื่อว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบข้อสอบ TOEIC นะครับ ส่วนท่านไหนเคยสอบมาแล้ว ก็คิดว่าเป็นประโยชน์เช่นกันนะครับ เป็นการอัปเดตข้อมูลตัวเองนะครับผม โอเค ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูทุกด้านอย่างละเอียดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบ TOEIC คืออะไรนะครับผมมีความสำคัญอย่างไร เอาไปทำอะไรได้บ้าง แล้วก็รายละเอียดของโจทย์แต่ละ part ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ สิ่งแรกเลยนะครับผมข้อสอบ TOEIC คืออะไรนะครับผมแล้วก็ใช้วัดอะไรนั่นเอง ข้อสอบ TOEIC นะครับย่อมาจาก Test of English for International Communication นะครับก็ตามนี้เลย อืมถามว่าทำอะไรเขาบอกว่า International Communication นะครับผมการสื่อสารระดับนานาชาตินั่นเอง ข้อสอบนี้จะเน้นภาษาอังกฤษที่เราจะได้ใช้ในการทำงานนะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะวัดในด้านนี้นะครับจะเห็นว่าเวลาเราสมัครงานเนี่ยเขาจะชอบเรียกข้อสอบ TOEIC คะแนนข้อสอบ TOEIC เพราะว่าเขาต้องการวัดความสามารถของเราในด้านนี้นั่นเองนะครับหน่วยงานที่จัดทำข้อสอบเรียกว่า Educational Testing Service นะครับหรือสั้นๆก็คือ อี ที เอส นั่นเอง Alright นะครับถามว่าข้อสอบ TOEIC เนี่ยมีกี่รูปแบบนะครับอาจารย์ขอบอกเลยว่าจริงๆแล้วข้อสอบ TOEIC มี สอง รูปแบบนะครับ อันแรกก็คือ listening and reading test เห็นไหมครับ เป็นข้อสอบวัดการฟังแล้วก็การอ่าน ส่วนอีกแบบที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินก็คือ speaking and writing test นะครับ ทดสอบการพูดแล้วก็การเขียนนั่นเองครับ โอเค แต่ปกติแล้วเวลาเราได้ยินใครก็ตามนะครับ พูดถึงข้อสอบ TOEIC เขาหมายถึงอะไรนะครับ จริงๆแล้วหมายถึงนี่ครับ listening and reading test นะครับข้อสอบที่วัดด้านการฟังแล้วก็การอ่านนั่นเองนะครับ หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยดี แบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับ แต่ละส่วนมีทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ข้อ รวมกันเป็น สองร้อย ข้อนะครับ ช่วงคะแนนถึงแม้ว่าจะเป็นร้อยข้อนะครับเขาจะมีการแปลงคะแนนเป็นคะแนนระหว่างสี่ ห้าถึง สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ รวมกัน สอง parts ก็เลยเป็น สิบ ถึง เก้าร้อยเก้าสิบ คะแนนเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทั่วๆไปพูดถึงข้อสอบ TOEIC เขาจะหมายถึง listening and reading test นะครับ โอเค เวลาที่ใช้ในการทำสอบอ่ะจะขอโฟกัสเน้นในส่วนของ listening and reading test นะครับ เพราะว่าเป็นอันที่คนทั่วๆไปนะครับใช้วัดกัน รวมทั้งหมดนะครับผม two hours and thirty minutes นะครับ ใช้เวลาสอบทั้งสิ้น สอง ชั่วโมง สามสิบ นาที แต่ว่ามีการแบ่งดังนี้นะครับ เราเข้าไปในห้องสอบปุ๊บ เขาจะให้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เขาก็จะนำเราให้ ตอบคำถามกรอกข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราเองก่อน จากนั้นก็จะเริ่มทำ listening section นะครับ ฟังก่อน เวลาทั้งสิ้น สี่สิบห้า นาที สี่สิบห้า นาทีนี้นะครับผมมันก็คือความยาวของ ซี ดี ที่เขาจะเล่นให้เรานะครับ ส่วนเสร็จปุ๊บเขาก็จะต่อด้วย reading section ให้เวลา เจ็ดสิบห้า นาที อันนี้เราบริหารเวลาเองเลยนะครับ alright ถามว่า TOEIC เนี่ยมีการสอบผ่านสอบตกหรือเปล่านะครับ ในความเป็นจริงแล้วไม่มีนะครับ เกณฑ์เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาคะแนนข้อสอบ TOEIC ไปทำอะไร เช่นเอาไปสมัครงาน เอาไปเลื่อนตำแหน่ง เขาเรียกเท่าไหร่ อันนั้นก็คือคะแนนผ่านคะแนนตกของเรานะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า TOEIC นะครับมีลักษณะข้อสอบเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปเราจะพูดถึง listening กับ reading test นะครับผม เรามาดู listening section ก่อน จะแบ่งเป็น สี่ parts ย่อยนะครับ ก็รวมกันเป็นร้อยข้อ เริ่มแรกก็คือ photographs นะครับผม ให้ดูรูปภาพ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูแบบละเอียด อ่า ใน part ต่อไปนะครับ แล้วต่อไปก็คือ question and response นะครับ question คำถาม response ก็คล้ายกับ answer ก็คือการตอบโต้นะครับ มี สามสิบ ข้อ ต่อไปคือ conversations บทสนทนานะครับ ฟังเสร็จมาตอบโจทย์ แล้วก็ talks ก็คือคล้ายๆกัน แต่อันนี้จะเป็นผู้พูดคนเดียว ฟังเสร็จก็มาตอบเช่นกัน มีอย่างละ สามสิบ ข้อ รวมกันเป็น หนึ่งร้อย ข้อนะครับ And for the reading section นะครับ reading จะมี three parts นะครับ มี สาม parts ตรงนี้ อันแรกก็คือ incomplete sentences นะครับ incomplete เป็นไง ไม่สมบูรณ์ ประโยคไม่สมบูรณ์ มีช่องว่างเราต้องตอบนะครับ อันนี้จะเน้นเรื่อง grammar หรือว่าไวยากรณ์มากกว่าส่วนอื่นนะครับ อันถัดไป text completion นะครับเขามีบทความมาให้คือเป็น text แล้วเราต้องทำให้สมบูรณ์ก็คือ completion นั่นเองนะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับ part ห้า ก็คือมีช่องว่างให้ตอบ แล้วก็จะเน้นเรื่องไวยากรณ์เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราจะต้องสนใจเรื่องบริบทโดยรวมด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ reading comprehension นะครับ อ่านแล้วก็ไปตอบโจทย์เลยนะครับ ทดสอบความเข้าใจบทความของเรานั่นเอง รวมกันก็เหมือนกันครับผม มี หนึ่งร้อย ข้อ Alright เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละ part ที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อกี้มีลักษณะยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มกับส่วน listening ก่อนนะครับ เพราะในข้อสอบจริงเราจะเริ่มทำ listening ก่อน ในส่วนแรกนะครับผม part one photographs แน่นอนเขาบอกว่าภาพถ่ายในสมุดข้อสอบของเราก็จะมีภาพถ่ายนะครับ ดังข้อนี้ แล้วเราก็จะต้องฟังนะครับ จะมี สี่ ตัวเลือกดังนี้นะครับ อันนี้ในข้อสอบจริงจะไม่มีตัวหนังสือให้นะครับ เราจะต้องฟังแล้วก็เลือกประโยคที่มันสามารถบรรยายรูปภาพนี้ได้เหมาะสมที่สุดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในหนังสือเราเนี่ยสิบข้อแรกก็จะมีแต่รูปภาพ สิบ รูปไม่มี choices นะครับ แต่ละตัวเลือกเราจะต้องฟังแล้วก็กาฝนเอาเองนะครับ โอเค next นะครับก็คือ question response เนื่องจากเป็น listening นะครับ ตรงนี้คำถามเราจะต้องฟังนะครับ แล้วก็ response ตัวเลือกที่เป็นการตอบเนี่ยเราก็จะต้องฟังเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นใน part ทูเนี่ยในสมุดไม่ได้มีเนื้อหาอะไรให้เราเลยนะครับ ต้องฟังอย่างเดียวทั้งส่วนคำถามแล้วก็คำตอบ แต่มันมีส่วนหนึ่งช่วยเราครับ มันมีแค่ สาม ตัวเลือกนะครับ part อื่นมี สี่ ตัวเลือก แต่ part สองเนี่ยมีแค่ สาม ตัวเลือกนะครับ โอเค next นะครับ conversations บทสนทนานะครับ ก็คือเราจะฟังบทสนทนา สอง คนพูดคุยกันนะครับ อาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างหาทางแก้ไขพวกนี้ ในระหว่างเราฟังเราก็จะต้องเลือกคำตอบนะครับหนึ่งบทสนทนาก็จะมีคำถาม สาม ข้อ แต่ละข้อก็จะมี สี่ choices แบบนี้นะครับ ใน part นี้คำถามแล้วก็คำตอบจะอยู่ในสมุดข้อสอบนะครับ เราแค่ต้องฟังแล้วก็จับใจความก็พอ คล้ายๆกันนะครับ part สี่ ลักษณะคล้ายๆกันก็คือมีคำถามให้มีคำตอบให้อยู่ในสมุดข้อสอบนะครับ แต่ว่าเราจะต้องฟังบทพูด แต่แทนที่จะเป็นบทสนทนา คราวนี้มันเป็น talks นะครับ มีคนเดียวพูด ซึ่งมันมีโอกาสว่าเนื่องจากเป็นคนเดียวพูดนะครับ บทพูดจะยาวกว่าปกติเล็กน้อย แต่หลักการคล้ายๆกับ part สาม นั่นเองนะครับ ทดสอบความเข้าใจของเรา โอเค หลังจากเราทำ listening section เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้น reading section นะครับ reading section เขาให้เวลา เจ็ดสิบห้า นาทีนะครับ ให้เราจัดการเอง ก็ส่วนแรกเขาเรียกว่า incomplete sentences นะครับ อันนี้คือตัวอย่างโจทย์จะเห็นว่าเป็นไงครับ มีประโยคมาให้แล้วก็มีช่องว่างที่เราจะต้องเลือก choice ที่ถูกต้องนะครับ ใส่เข้าไป อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ part อื่นเนี่ยอาจจะเน้นเรื่องความเข้าใจมากกว่านะครับ เน้นคำศัพท์หรือการฟังนะครับ แต่ใน part ห้า จะเน้นเรื่องไวยากรณ์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญทั้งการทำความเข้าใจแล้วก็ไวยากรณ์ในบางส่วนที่จะเอามาใช้ใน part นี้นะครับ โอเคสำหรับ part หกนะครับผม text completion อย่างที่ได้บอกไปมีบทความมาให้ แล้วเราก็จะต้องเลือกคำที่ถูกต้องเติมลงในช่องว่าง คล้ายๆกับ part ห้า เลยนะครับ แต่จะเห็นว่าบทความมันจะยาวกว่า อันนี้อาจารย์คัดมาแค่ส่วนหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าเขาบอกว่า dear employees นะครับ เรียนพนักงานหรือว่าลูกจ้าง จะเห็นว่ามันเป็นจดหมายนะครับ คัดมาแค่ส่วนแรก แต่ในข้อสอบจริงเนี่ยมันก็จะมีบทความต่อจนถึงลงท้ายลงชื่อนะครับ ใน หนึ่ง passage ก็จะมี สาม ช่องว่าง อันนี้ตัดมาส่วนแรกก็เลยมีแค่ หนึ่ง ช่องว่างนะครับ จะเห็นว่าเราจะต้องใช้ความรู้ด้านไวยากรณ์ด้านคำศัพท์ รวมไปถึงการทำความเข้าใจบริบทโดยรวมของบทความที่ให้มานะครับ จุดนี้เองทำให้ part หก ต่างจาก part ห้า นะครับ ไม่ได้เป็นประโยคเดียวแล้วบางทีจะต้องย้อนกลับไปดูประโยคที่แล้ว หรือว่าประโยคถัดไปนะครับ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจบริบทนั่นเอง นี้นะครับเรามาดู part เจ็ด นะครับซึ่งเป็น part สุดท้ายของข้อสอบ TOEIC นะครับมีชื่อว่า reading comprehension นะครับ comprehension การทำความเข้าใจนะครับ reading ก็คือการอ่าน เพราะฉะนั้น part นี้จะมีบทความให้เราอ่านนะครับแล้วก็ต้องตอบโจทย์นั่นเอง อย่างตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นบทความสั้นๆอ่าเป็นการโฆษณานะครับแล้วก็อันนี้ก็คือตัวอย่างของโจทย์นะครับ จะเห็นว่ามีคำถามแล้วก็ สี่ ตัวเลือกนะครับจำนวนคำถามต่อ หนึ่ง บทความเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความยาวนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ สองคำถามต่อ หนึ่ง บทความนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นไปถึง ห้าคำถามต่อ หนึ่ง บทความนะครับ อันนี้ตัวอย่างที่อาจารย์ยกขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวอย่างสั้นๆ แต่ในข้อสอบจริงนะครับแบบยาวก็มี และที่สำคัญนะครับเป็นลักษณะของ part นี้เลยก็คือ สี่ passages สุดท้ายนะครับเป็นลักษณะ double passage นะครับทุกๆท่านต้องอ่าน สอง บทความนะครับแล้วก็เอาข้อมูลรวมกันเพื่อตอบโจทย์นั่นเองนะครับ part นี้จะเห็นว่าคำถามค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อ่านค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีครับผม โอเค คราวนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคะแนน TOEIC ที่เราสอบมาเนี่ยเอาไปทำอะไรได้อีกนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ เราสามารถเอาคะแนน TOEIC เนี่ยไปสมัครงานนะครับ ที่ทำงานเลยที่เดี๋ยวนี้เขาจะเรียกคะแนนข้อสอบ TOEIC นะครับ รวมไปถึงถ้าหากท่านใดกำลังทำงานอยู่นะครับ ก็อาจจะมีเป็นโครงการว่าใครมีคะแนน TOEIC ผ่านเกณฑ์นะครับ ก็อาจจะได้เงินพิเศษหรือเงินเดือนเพิ่มขึ้นก็เป็นได้นะครับ รวมไปถึงเวลานะครับที่เขาจะพิจารณาเลื่อนตำแหน่ง ถ้าหากเราสามารถแสดงให้เขาเห็นได้ว่าเรามีทักษะภาษาอังกฤษที่ดีนะครับ ก็คือมีคะแนน TOEIC ที่ดีเนี่ยเราก็อาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการสมัครเรียนอ่าอันนี้อาจจะแปลกนิดนึงเพราะว่าอะไรคะแนน TOEIC ปกติใช้ในด้านการทำงานนะครับ แต่ในหลักสูตร international บางหลักสูตรนะครับ เราสามารถยื่นคะแนน TOEIC เพื่อประกอบการพิจารณาได้เช่นกันนะครับ และอีกอันหนึ่งครับผมเราอาจจะได้รับการคัดเลือกไปอบรม หรือว่าไปดูงานไปฟังสัมมนาต่างประเทศนะครับ แน่นอนว่าไปต่างประเทศก็ต้องการภาษาอังกฤษใช่ไหมครับเขาก็จะ base จากพนักงานนะครับที่มีความสามารถด้านนี้ เพราะฉะนั้นคะแนน TOEIC ก็จะสามารถช่วยเราได้เป็นต้นนะครับโอเค ถามว่ามีหน่วยงานนะครับผมหรือว่าบริษัทใดบ้างนะครับที่พิจารณาคะแนน TOEIC นะครับ โดยรวมแล้วพวกบริษัทข้ามชาตินะครับ หรือว่าบริษัทอะไรก็ตามที่ทำงานกับชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะเรียกคะแนน TOEIC นะครับ อย่างเช่น สายการบินนะครับผมโรงแรม โรงพยาบาล หรือแม้กระทั่งพวกงานด้านวิศวกรรมนะครับ พวกนี้เรียกคะแนน TOEIC มาดังเดิมได้ดังเดิมอยู่แล้วนะครับ แต่ปัจจุบันเนื่องจากว่าเป็น เอ อี ซี แล้วนะครับ ก็จะมีจำนวนบริษัทมากยิ่งขึ้นนะครับที่เรียกคะแนน TOEIC จากเรานะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไม่ว่าท่านจะทำงานในด้านใดก็ตามนะครับ ไม่สามารถละทิ้งคะแนน TOEIC ไปได้นะครับ จริงๆแล้วอาจารย์ได้รวบรวมนะครับ ผมพยายามรวบรวมรายชื่อองค์กรและก็บริษัทต่างๆนะครับที่มักจะเรียกคะแนน TOEIC ในการสมัครในการรับพนักงานนะครับ ซึ่งทุกๆท่านสามารถกดเข้าชมได้ในลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ โอเค ก็อาจารย์ขอฝากนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับข้อสอบ TOEIC ไว้เท่านี้นะครับ แต่ทีนี้จะขอฝากเว็บไซต์ของอาจารย์นะครับผม prinenglish dot com นะครับ เว็บไซต์นี้อาจารย์ได้ทำ TOEIC Quizzes นะครับ เป็นตัวอย่างโจทย์ข้อสอบ TOEIC นะครับ พร้อมเฉลยอธิบายอย่างละเอียด รวมไปถึง TOEIC Tips นะครับ เป็นกลยุทธ์เคล็ดลับต่างๆ ในการทำข้อสอบ TOEIC และสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เช่นกัน ทั้งสองอย่างนี้นะครับ ทุกๆท่านสามารถติดตามนะครับอาจารย์เขียนเป็นประจำได้อย่างได้ฟรีนะครับในเว็บไซต์นี้นะครับ รวมไปถึงถ้าหากท่านใดนะครับตั้งใจที่จะเตรียมตัวสอบ TOEIC นะครับ อาจารย์ก็มีหลักสูตร TOEIC ออนไลน์นะครับผมทุกๆท่านก็สามารถติดตามศึกษารายละเอียดต่างๆ ได้ทางเว็บไซต์นี้เช่นเดียวกันครับ และท้ายที่สุดนะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามของภาษาอังกฤษนะครับ สามารถติดต่ออาจารย์ได้ทาง สาม ช่องทางนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับผม Facebook Group แล้วก็ Line ก็ได้เช่นกันนะครับ อย่าลืมว่าต้องมีเครื่องหมาย at ด้วย โอเค อาจารย์ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ